สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตร วันนี้แม่อ้อยพาเพื่อนๆมาดูแลและบำรุงต้นกุหลาบ ให้เขาเจริญเติบโตได้ดี มีดอกเยอะ ดอกใหญ่ และสีสวย ดูแลแบบขี้เกียจ ไม่ต้องดูแลบ่อย 1-2 สัปดาห์ครั้งก็พอ กุหลาบชอบน้ำแต่ไม่ชอบน้ำขัง กระถางต้องมีรูระบายน้ำมากพอ เพื่อช่วยระบายน้ำ เมื่อรดน้ำไปนานๆ ดินจะไหลไปอัดแน่นที่ก้นกระถาง ทำให้เกิดความชื้นมากเกินไป ไม่ควรปลูกใต้ร่มต้นไม้ใหญ่ ควรจัดวางไว้ในพื้นที่ที่แดดส่องถึง อย่างน้อย 6 ชั่วโมง ควรรดน้ำสม่ำเสมอทุกเช้า ในช่วงที่มีแดดอ่อนๆ ไม่ควรรดน้ำช่วงที่แดดแรงจัด โดยเฉพาะช่วงฤดูร้อน จะทำให้ใบเฉาหรือเกิดเป็นรอยไหม้ได้ วันนี้แม่อ้อยจะใช้ปุ๋ยชั้นเลิศให้กับต้นกุหลาบ นั่นก็คือกากกาแฟ กากกาแฟสามารถนำมาใช้เป็นปุ๋ยในการปลูกต้นไม้ได้เป็นอย่างดี เนื่องจากมีธาตุไนโตรเจนสูง ไนโตรเจนเป็นส่วนประกอบสำคัญของ DNA RNA และโปรตีน ซึ่งพืชต้องนำมาใช้ในการเจริญเติบโต ในกากกาแฟยังมีโพแทสเซียม ฟอสฟอรัส ที่ช่วยเพิ่มการพัฒนาการของพืช เมื่อนำมาใช้กับต้นกุหลาบ ก็จะทำให้เจริญเติบโตได้ดี มีดอกใหญ่ ดอกเยอะ และสีสวย อัตราส่วนในการใช้ 1 ช้อนต่อกุหลาบ 1 ต้น เสร็จแล้วรดน้ำตาม เราจะกระตุ้นการออกดอกด้วยฮอร์โมนไข่ อัตราส่วนในการใช้ 1 ช้อนต่อน้ำ 1 ลิตร ฉีดพ่นบริเวณใบ จะช่วยกระตุ้นให้กุหลาบออกดอกเยอะ ทำควบคู่กัน 1-2 สัปดาห์ต่อครั้ง ดูแลแบบขี้เกียจ ไม่ต้องทำบ่อย ก็ออกดอกเยอะ สีสวยสดอย่างนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ